ครับ ส่วนเมื่อกี้ตามข่าวหน้าหนึ่งเลยนะครับผมรัฐบาลก็เตรียมจะออกนโยบายเร่งด่วนมากมายนะครับ
อืม
ก็ต้องใช้เงินนะครับ ทีนี้คำถามคือเงินมาจากไหน จุดแรกพี่มนต์ก็พูดไปแล้วนะครับ สำหรับตัวของเงินที่ส่งเข้ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ นะครับ อันเนี้ยฐานเงินฝากของเราที่เราฝากกับธนาคารเนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็จะธนาคารพาณิชย์เขาก็จะหักไปส่งกองทุนนี้เนี่ยแหละนะครับผม ซึ่ง เอ่อ ทุกวันนี้เนี่ยก็เก็บอยู่ สี่สิบหก บิป นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เอ่อ ดอกเบี้ยเงินฝากเราได้น้อยจังนะครับ ก็เขายังใช้หนี้ตรงนี้ไม่หมดนะครับ ไอ้ตัวนี้กว่าจะหมดเนี่ยรู้สึกประมาณสัก
อือฮึ
แปดถึงสิบ ปีนะครับ แต่ทีนี้ทางรัฐเนี่ยอยากจะให้ลดการส่งเงินเข้ากองทุนครึ่งหนึ่งนะครับ จาก สี่สิบหก basis point เนี่ยเหลือ ยี่สิบสาม basis point หรือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าดูบน สี่สิบหก basis point ที่เก็บเดิมเนี่ยมันเป็นเม็ดเงินประมาณสัก เจ็ดหมื่น ล้าน สมมุติถ้าลดไปครึ่งหนึ่งมันก็จะเหลือประมาณ
อือฮึ
สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่รัฐบาลคาดการณ์เขาให้ตัวเลขมาด้วยว่าอาจจะทำให้การชำระเงินต้นเนี่ยช้าลงไป หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ผมว่าไม่แน่ใจว่า หนึ่ง ปีครึ่งจริงหรือเปล่า ผมว่าน่าจะนานกว่านั้นนะ เพราะว่ามันลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมโดยปกติเนี่ย
<chuckles> นั่นน่ะสิ
ผ่อนลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยระยะเวลาการกู้มันน่าจะเพิ่มขึ้นแบบเป็นเท่าตัวนะครับ
อืม
ก็เห็นว่ามีจ่ายแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็ปีละแบบ รู้สึกจะ เจ็ดพัน ล้านแล้วนะครับผม ก็ลดจาก เจ็ดหมื่น เหลือ สามหมื่นห้าพัน เนี่ย หักดอกเบี้ยไปก็เท่ากับว่าชำระเงินต้นแค่ สองหมื่น กว่าล้านเองนะครับ แต่ตรงนี้ก็ เอ่อ มาดูกันนะครับว่าทางรัฐบาลจะทำไหม ซึ่งจริงๆถ้าฟังตัวของ Thailand Focus ตอนที่คุณทักษิณออกมาพูดเนี่ย เขามีพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก็
อืม
เหมือนว่าเราก็มีเฉลยมานิดนึงแล้วแหละนะครับว่าทิศทาง เอ่อ นโยบายว่าจะ funding ของรัฐบาลตอนนี้จะทำยังไงบ้างนะครับ ตัวอื่นก็จะมีเรื่องของกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของการขายหุ้นกระทรวงการคลังนะครับ ถ้าจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นคุณเผ่าภูมินะครับที่ออกข่าวคนแรกเลยนะ ตอนนั้นผมก็พูดใน YouTube คนก็ดูเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าตลาดก็คงจะกลัวว่ามีหุ้นจะโดน
อืม
โดนขายหรือเปล่านะครับ เกี่ยวข้องกับหุ้นที่ list ในตลาดค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะมีความ specific กว่าคุณเผ่าภูมิในปีที่แล้วนะครับ ปีแล้วคุณเผ่าภูมิบอกว่าขายหุ้นที่ เรียกว่าไม่มีกำไรทางเศรษฐศาสตร์อะไรแบบนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าหุ้นตัวไหน เอ่อ แต่เขาก็จะมีพูดถึงนิดนึงว่าเป็นหุ้นที่ เอ่อ ยึดมาแล้วก็แบบไม่ได้ให้ปันผลอะไรพวกนี้นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยคุณแพทองธารก็พูดค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะขายหุ้นที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจนะครับ อันนี้มันก็จะโฟกัสไปได้มากขึ้นละ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่ทางรัฐบาลมีถืออยู่เดี๋ยวผมจะไล่ไปในภาพถัดไปด้วยนะครับ แต่ถ้าให้นึกทันทีเลยเนี่ยก็ตามที่กรุงเทพธุรกิจทำมานะครับผมก็จะเป็นอย่าง ที ที บี บี ซี พี นะครับ โอ อาร์ ดี เอ็ม ที แล้วก็ Beyond นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่เขาถือค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็อาจจะเข้าขายขายได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ถัดมาเก็บเงินจากไหนนะครับ ก็ ที่คุณทักษิณบอกนะครับ จี ดี พี อาจจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับของ จี ดี พี ปัจจุบันของไทยก็เกือบประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านเนี่ย เอ่อ ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ใต้ดินนะครับผม
อืม
ก็ถ้าเกิดเอาขึ้นมาบนดินได้เนี่ย
<coughs>
ตรงนี้ก็อาจจะต้องทำกฎหมาย หรือต้องหาวิธีนะครับผม ก็เอาขึ้นมาบนดินได้เก็บภาษีได้เนี่ย อันนี้ผมว่าก็ดีด้วยนะครับ หนึ่งก็รัฐบาลก็มีรายได้เพิ่มขึ้น สอง ก็คือภาษีบุคคลธรรมดาที่เราจ่ายกันทุกวันนี้มันก็อาจจะลดลงได้นะ ถ้าเกิดฐานภาษีมันสามารถเก็บได้มากขึ้นนะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยภาษีบุคคลธรรมดาประเทศเราถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ สูงกว่านิติบุคคลเยอะด้วยนะครับ นิติบุคคลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บุคคลธรรมดาเรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่มนต์ ก็ติดตามกันไปนะครับ
อืม
ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Entertainment Complex นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพเดิมแหละ แล้วก็ เอ่อ สองวันก่อนผมก็มีอัปเดตข่าวไปแล้วว่ารัฐมนตรี เอ่อ ช่วยของ ของคมนาคมนะครับ เขาก็บอกว่า น่าจะมีโอกาสที่เอาพื้นที่ตรงท่าเรือคลองเตยมาใช้ตรงนี้นะครับ ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับผมในหลายๆนโยบายที่ก็พูดมาโดยตลอดนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ หนึ่ง ผมว่าเศรษฐกิจน่าจะดีนะ ถ้าเกิดเขาทำได้ตามที่พูดจริงนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเขาใช้เรื่องของ deregulation นะครับ อย่างข้อสามเนี่ยเรื่องยกธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินเนี่ย อันนี้ปกติการ deregulation มันดีกับเศรษฐกิจในระยะยาวอยู่แล้วนะครับ แต่ก็อยากจะไปให้โฟกัสที่หลายๆจุดด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็พูดถึงนะครับในเรื่องของนโยบายระยะยาวนะครับ ก็คือเป็นปัญหาโครงสร้างที่ไทยก็โดนมี มีมาสักพักนึงแล้วนะครับ ก็คือไอ้พวกอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยเราไม่มีนะครับ อุตสาหกรรมเก่าเนี่ยก็กินบุญเก่าไปหมดแล้ว
อืม
อันนี้ก็หวังว่าไอ้ตัวเม็ดเงินเหล่านี้นะครับผมก็จะมาพัฒนา เอ่อ โครงสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจ เอ่อ S curve ใหม่ๆให้กับ เอ่อ เศรษฐกิจไทยได้นะครับ
จริงๆอย่างข้อหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็อาจอาจจะแบบ แอบนิดนึงเพราะว่าจำได้ว่าเคยพูดกันว่าจะลด เอฟ ไอ ดี เอฟ แล้วก็จะให้ส่วนที่ไม่ได้จ่ายเข้ากองเนี่ยเอาไปช่วยประชาชนอันนี้ไม่แน่ใจว่าแผนมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับว่าที่จะเอาเอาส่วนไอ้ครึ่งที่เหลือเนี่ยเอาไปปล่อยกู้ในในเอ่อให้ดอกเบี้ยต่ำให้กับ
อา
เอส เอ็ม อี อะไรประมาณนี้
จำได้แล้วครับพี่มนต์ จำ
อ่าก็เลยไม่แน่ใจว่า
อ่าเห็นเขามีพูดตอนนั้นอยู่
อืมอันนี้อันนี้มันจะเป็นอันเดิมหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานก็เหมือนกับไม่ได้ไม่ได้มาพูดถึงว่าเอาไปใช้อะไรด้วยเหมือนกันก็อันนี้ก็ก็เป็นจุดที่อาจจะต้องติดตามต่อนะครับเพราะว่าถ้าสมมติไปช่วย เอส เอ็ม อี จริงๆตามแผนที่เคยพูด ก็ดูดีนะมันก็น่าจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ค่อนข้างดีเพราะว่า เอส เอ็ม อี ก็เป็นเป็นเป็นธุรกรรมเอ่อเป็น ธุรกิจหลักของประเทศอยู่เหมือนกันช่วงนี้ก็อาจจะย่ำแย่ไปพอสมควรอันนี้ก็อาจจะช่วยได้ส่วนเรื่องของยกธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินนี่อันนี้ก็นึกถึงเมื่อวานที่เราอัปเดตกันเรื่อง อ่า เอ็น สาม เลยไบรท์จำได้ไหมที่แบบว่าเหมือนกับ ต้องยอมรับว่าคือก็มันก็จะมีมันก็จะมีหวยกันอยู่เนี่ยนะก็ถ้ายกขึ้นมาบนดินได้ส่วนหนึ่งเป็นแบบเป็นแบบถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้ก็น่าจะค่อยๆพัฒนาอาจจะค่อยๆเอาตรงนี้กลับขึ้นมาซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อสี่ก็คือ
หวยสามตัว
Entertainment Complex ที่ ก็ต้องยอมรับว่าก็มีเรื่องคาสิโนที่คนก็พูดถึงกันอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ Entertainment Complex อยู่เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นก็ถ้าถ้าจำได้นี่ทางทางรัฐบาลก็พยายามจะบอกว่ามันก็แค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Entertainment Complex อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นพวกอย่างอีเวนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเป็นกีฬาอะไรพวกนี้ก็อยู่ใน Entertainment Complex ได้นี่ก็ดูแล้วถ้าถ้าแต่ว่ามันต้องใช้เวลานานแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าสมมตินะเริ่มนับหนึ่งกันได้นี่ก็ น่าสนใจเลยทีเดียวในเรื่องของการที่จะมีเม็ดเงินใหม่เข้ามาในประเทศนะครับแล้วเมื่อกี้ที่ไบร์ทบอกเรื่องของระยะกลางยาวที่อุตสาหกรรมที่ เราเองไม่ค่อยมีอุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ย ก็นึกไปถึงตัว ฮาน่าจำได้ไหมที่แบบว่ากำลังจะสร้างเป็นตัว Wafer Fab อันแรกของประเทศเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดนับหนึ่งเริ่มต้นได้เหมือนกันสำหรับเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆรวมถึงโรงงาน อี วี ที่มาตั้งกันเยอะแยะในประเทศไทยนี่ก็น่าจะเป็นจุดประกายบางอย่างให้กับอุตสาหกรรมใหม่ๆได้เหมือนกันอันนี้น่าจะเริ่มเห็นสักปีสองปีได้ภาพรวมๆก็ดูดูอย่างที่ไบร์ทบอกก็คือเศรษฐกิจมันดูค่อนข้างจะไปข้างหน้าได้ได้ดีถ้าทำตามแผนได้นะครับแล้วก็อาจจะย้ำกันนิดนึงก็คืออันนี้อาจจะแคปไปว่าก็สิบนโยบายที่ที่รัฐบาลเขาจะเรียกว่าย้ำกันออกมาเนี่ยก็ยังเป็นสิบนโยบายเนี่ยเป็นเร่งด่วนที่รัฐบาลชุดนี้พยายามจะทำให้ให้ได้นะครับก็จะสอดคล้องกับเมื่อสักครู่ในส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ ซึ่งเมื่อกี้พูดถึงหุ้นที่ เอ่อ เขาบอกว่าจะขายใช่ไหมครับผม
อืม
อ่า ทางคลังทางรัฐบาลมีหุ้นอะไรอยู่บ้างนะครับที่เคลื่อนไหวได้ อ่า กลุ่ม list ที่รอดเนี่ย เอ่อ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าสไลด์เนี่ยผมเอามาใช้ เอ่อ ของที่เคยพูดตอนนั้นแล้ว แล้วก็รีบ รีบเอามาก็เลยก๊อปวางเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ เอ่อ หุ้นที่เขาถือเยอะๆ แล้วไม่ได้อยู่ในวายุภักษ์นะครับ อันนี้ออกนอกวายุภักษ์นะครับ ก็ อันเนี้ยไม่โดนขายหรอกนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจะขายหุ้นที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ ใน list เนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ
อืม
ก็จะเป็น เอ โอ ที นะครับ เขาถือ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม มีปตท. มีหุ้นอย่างไทยนะครับ แล้วก็ เอ็ม คอท นะครับ พวกนี้ก็ เอ่อ ไม่ ไม่น่าจะโดนขายนะครับผม ส่วน list ถัดไปเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้เป็น list รัฐวิสาหกิจแล้วนะครับผม ก็มีโอกาสโดนขายอย่างตัว
อือฮึ
ที ที บี นะครับ เขาก็มีถือรวมๆก็ประมาณสัก หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ เอ่อ มีอย่าง ดี เอ็ม ที นะครับ ดอนเมืองโทเวย์ แต่ว่า สอง ตัวนี้ต้องบอกก่อนจริงๆเขาปันผลได้ดีนะครับ คือถ้ารัฐขายเนี่ย อีกข้อหนึ่งด้วยที่ผมคิดว่าเขาอาจ ไม่น่าจะขายนะ อย่างตัว ที ที บี เนี่ย ก็คือทุนเขาอะ เข้าใจว่ามันอยู่ประมาณสัก สอง บาท สาม บาท ซึ่ง สามบาทแหละ
อืม
อันนี้ อันนี้คิดแบบหลังจากควบรวมกับธนชาตแล้วด้วยนะครับผม ก็ถ้าขายมันก็ขาดทุนอยู่เหมือนกันนะครับ ในขณะที่แบบจริง ๆ มันก็ยังเป็นหุ้นที่ให้ปันผลดีเนี่ย มันอาจจะไม่ ไม่สามารถหาเหตุผลชอบธรรมมาในการขายได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะขาย
อืม
ที ที บี เท่าไรนะครับ ดี เอ็ม ที ก็ปันผลได้ดีเหมือนกันนะครับ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ รัฐบาลก็มีถือนะครับ ปันผลได้ดี มี เอ็ม เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็คนที่รัฐบาลให้บริหารกองทุนวายุภักษ์นะครับ มีโรงพยาบาลอย่าง อาร์ พี เอช อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถามว่าขายไปเนี่ยมันมูลค่ามันแค่ แปดสิบ กว่าล้าน มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ตัวถัดมาเป็น Beyond แล้วก็มี เอ็น อี พี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น list หุ้นที่ list อยู่ในตลาด ก็ เอ่อ คือสมมติถ้าเขาจะขายแล้วได้เงินเยอะๆ มันก็คงต้องเป็นแบบ ที ที บี อะนะครับผมที่มันมีมูลค่าเยอะขนาดนั้น
อืม
แต่ในมุมมองผมเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะขายนะครับ
ซึ่งถ้ารวมๆพวกนี้ขายออกไปนี่มันยังได้ไม่ถึง สามหมื่น ล้านเลย ซึ่งก็ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ที่จริงๆเขาต้องการมันดูเป็นน่าจะเป็นแหล่งเงินที่ ไม่ไม่น่าเป็นประเด็นหลักในการที่เขาจะต้องมาโฟกัสว่าจะต้องขายนะ แล้วก็ด้วยความที่มันยังมีแต่ละตัวมียิวค่อนข้างดี โดยเฉพาะ สาม ตัวแรกนี่ก็ยังยังน่าจะถือต่อนะ โอกาสที่ขายก็ก็ดูว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
ครับ จริงๆหุ้นที่เขาขายแล้วได้เงินเยอะๆอะมันต้องเป็นหุ้นรัฐวิสาหกิจนะครับ เพราะว่าเขาถือเยอะมากอย่าง
อืม
เอ โอที
ใช่
ปตท. ถ้าเป็นหุ้นนอกรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันก็ได้เงินไม่ค่อยเยอะนะครับ ซึ่งอันเนี้ย
อืม
ผมก็ crop ภาพมาจากของสำนักบริหารหลักทรัพย์ของรัฐนะครับ สครเนี่ย ก็จะเห็นว่าหุ้นที่ เอ่อ ในวายุภักษ์เนี่ยไม่ได้รวมเข้าไปที่คำนวณนะครับ วายุภักษ์อยู่ด้านขวาเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้าน อ่า สามแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ เขาเอามาอยู่ดีเอามาขายไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เป็นของคลังถือโดยตรง เพราะว่าตอนนี้มันเป็นของหน่วยลงทุนขอ ซึ่งโอเคก็มีคลังนั่นแหละ
อืม
แต่เขาก็มีหน่วยภาครัฐอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเบิกหุ้นออกมาโดยพลการแล้วบอกว่าจะมาขายเป็นสินทรัพย์ของรัฐไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็เลยจะเหลือแค่ภาพทางด้านซ้ายก็คือ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านเนี่ย ซึ่งอันนี้จะรวมทั้งหุ้นที่
อืม
listed และ non listed ด้วยนะครับ ถ้าเกิดหุ้นที่ listed เนี่ยก็จะเป็นภาพที่ผมเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะครับ อีกตัวนึงที่อาจจะลืมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่าง บี ซี พี นะครับผม สองพันแปดร้อย กว่าล้านที่ก็มีโอกาสขายได้เหมือนกันนะครับ
เห็นมีคำถามในแชทว่าถ้าขายออกมา แต่คุณชาวลิตถามว่าถ้านโยบายรัฐขายหุ้นออกมา ที ที บี จะมีผลให้ราคาลงไหม ก็ถ้าเขาขายก็ก็คงลงนะครับ เพราะว่าเพราะว่ายังไงก็ตามด้วยด้วยมูลค่าแบบหมื่นกว่าล้านสมมติขายนี่ ถ้าถ้าดาวถ้าถ้าสมมติตัดสินใจขายจริงๆน่าจะขายหมดนะ ไม่น่าที่จะเก็บไว้ก็ก็จะมีผลแน่นอน แต่ก็ต้องอยู่ที่การขายด้วยว่าทยอยหรือยังไงนะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามมันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นเป็นใช้คำว่าไงดีเหมือนกับมันก็มีปล่อยเข้ามาในตลาดยังไงราคาก็คงจะมีโอกาสลงนะครับ
ครับ ผมว่า เขาทยอยก็มีข้อเสียเหมือนกัน สมมุติถ้าเขาจะทยอยขายนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเขาขายเนี่ยมันต้องรายงานแบบรายงาน ห้าสิบเก้า หรือเปล่า ซึ่งที่เราเห็นแบบผู้ถือหุ้นใหญ่ขาย อะไรแบบเนี้ยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาทยอยขายแล้วไปรายงานแบบนั้นน่ะ แน่นอนนักลงทุนพอเห็นปุ๊บรีบชิงขายก่อน เขาก็ยิ่งขายได้ราคาไม่ดี
<chuckles>
ก็เลยกลายเป็นว่าสมมุติอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็ทำให้เขาอยากจะขายพรวดเดียวไปเลยหรือเปล่า ถ้าขายพรวดเดียวมันก็กดราคา ทยอยขายก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะทยอยขายปุ๊บไปรายงานคนเห็นปุ๊บ คนก็มาขายตัดหน้าเขา อะไรแบบนี้นะ ก็ ก็ก้ำ ๆ กลืน ๆ แต่ก็แน่นอนว่ามันไม่ดีกับราคาหุ้นนะครับ ถ้าเขาขายจริง
อันนี้ก็อาจจะคิดคิดอีก step หนึ่งก็คือเป็นไปได้ไหมที่จะขายให้กับวายุภักษ์ด้วยความที่เป็นหุ้นที่มันมีปันผลสูงโดยเฉพาะสามตัวแรกอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมติวายุภักษ์
อา
raise fund ขึ้นมาได้แล้วก็คล้ายๆทำ big lot กันอะไรแบบนี้ก็ก็มีโอกาสเหมือนกันอันนั้นก็อาจจะไม่กระทบกับราคาในตลาดนะครับแต่ว่าก็
อา
ต้องมาดูเหมือนกันว่าว่าอย่างสัดส่วนต่างๆหรือว่าอะไรอย่างนี้มันจะผู้จัดการกองทุนเขาจะเห็นชอบหรือเปล่านี่ก็อาจจะต้องต้องพิจารณากันด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าพอพอ
ครับ
raise fund ขึ้นมานี่ก็จะมีเป็นประชาชนนี่ร่วมถือหุ้นด้วยซึ่งก็ต้องคิดเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะโอนถ่ายกันในในในกลุ่มในคลังเลย
ครับ อืม แต่ว่าถ้ายก Big Lot กันเองก็จะมีข้อเสียกับตลาดหุ้นโดยรวมนะครับ เพราะว่าจากเดิมที่เม็ดเงิน แสนห้าหมื่น ล้าน บอกว่าจะเอามาซื้อหุ้นเนี่ย
อืมใช่
ถ้ายก Big Lot กันเองเนี่ย
<coughs>
มันไม่ได้เป็นการซื้อหุ้นในตลาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแค่โยกหุ้นของรัฐเข้าประชาชนนะครับ
อืม
เอ่อ มันก็จะ ไอ้ Positive Impact ของตลาดที่ผมเคยประเมินไว้ก็อาจจะลดหลั่นลงไปนะครับ ก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าน่าสนใจครับที่พี่มนต์บอกก็ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับ
เพราะว่าเพราะว่าประเด็นเรื่องที่ว่าได้ยิวก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ที่วายุภักษ์จะยอมซื้อก็ได้นะครับอันนี้ก็ก็อาจจะต้องจับตาตรงนี้แหละเพียงแต่ว่ามันก็ option ต่างๆมันยังค่อนข้างเปิดอยู่เลยก็ถ้าถ้าถามโดยความเห็นส่วนตัวคือโอกาสพวกนี้มันเกิดขึ้นได้แต่แต่เชื่อว่าด้วยเม็ดเงินมันไม่ได้เยอะเนี่ยรัฐก็อาจจะไปหาทางอื่นน่าจะง่ายกว่าครับอันนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่อาจจะเป็น question ในตลาดอยู่ในช่วงนี้นะครับ